เนี่ยหน่องจะผึ่งเอาไว้ เดี๋ยวเราจะพรุ่งนี้เราถึงจะเก็บใส่กล่องใส่ภาชนะนะคะ แล้วเราก็ เก็บไว้ทำไส้ขนม อันนี้หน่องจะใช้ทำไส้ขนมเปี๊ยะลูกใหญ่ไส้เยอะนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทดสอบทำฝอยทองด้วยไข่ไก่นะคะ วิธีของหน่องก็จะใช้แบบนี้นะเป็นไข่ใหม่หน่องก็จะไม่ได้แยก ก็คือเรียกว่า ตอกรวมกันเลย จริงๆแล้วเราควรจะแยกใส่ถ้วยเล็กๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะกันเขาเรียกว่าป้องกันในส่วนของถ้าเราเจอไข่เสียไข่เน่า เขาจะได้ไม่ไปปนกับไข่ที่เราตอกเอาไว้แล้วนะคะ ไข่ที่สดๆนะคะ จะสังเกตได้ด้วยวิธีง่าย ๆนะคะ เวลาเราตอกไข่แล้วให้เราดูตรงไข่แดงนะคะ ไข่แดงจะต้องนูนนูนนูนกลม ไม่แบนไม่แบนนะคะ รีดนะคะ เอาตัวไข่น้ำค้างออกก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่เขาแห้งนะ ไข่ที่มันค้างอยู่ใน เปลือกนะคะ เปลือกไข่นะคะ มันก็จะเป็นไข่ใสๆ ตัวนี้มันจะช่วยให้เวลาเราหยอดนะคะ ฝอยทองอะ่ะโรยฝอยทองอะ่ะมันจะลื่นไหลได้ดีนะคะ เชื่อมตัวนี้นะคะก็จะใช้ น้ำตาล7ถ้วยครึ่งนะคะ น้ำเปล่า1ลิตรครึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องแปะลิงก์ไว้ให้วิธีการทำน้ำเชื่อมสำหรับทำฝอยทองนะคะ ตัวสะดือไข่นะคะ ต้องดึงออกต้องจิกออกนะ ให้หมด เดี๋ยวเราเร่งไฟนะคะ เวลาหน่องใช้เนี่ยหน่องก็จะใช้ไฟที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงเพื่อเร่งน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ เราก็จะเจาะตัวถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะด้วยไม้แหลมนะคะ เดือดประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ เจาะหน่องจะเจาะประมาณสัก 2-3 รูนะคะ 2-3 รูโรยไป ก็ยกสูงๆนะคะ หน่องใช้ไฟประมาณ เบอร์6เบอร์7นะคะ เส้นเขาก็จะยาวประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มให้แรงนิดนึง แต่ต้องคอยคุมไฟให้ดีนะคะ ระหว่างที่โรยแล้วเราต้องคอยแบบ ถือไม่ให้มันไหลนะคะ นี้เวลาเราบีบนะคะ เราก็บีบไปที่ตัวถุงนะคะ มันก็จะออกมาเป็นเส้นทางยาวเลยนะคะ ยาวแบบที่เราต้องการ ถ้าให้เส้นบางๆ เราก็ยกสูงๆ ทีนี้สัดส่วนประมาณนี้พอแล้วน้องดับไฟ เดี๋ยวน้องดับไฟนะคะ เนี่ยนะคะแล้วก็โรยไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ พอดับไฟเขาก็ยังมีน้ำฟองๆน้ำเดือดนะ นี้หน่องต้องคอยดับด้วยน้ำตัวนี้น้อยนึงนะคะเราดับไฟแล้วมันสุกแน่นอนนะคะตัวนี้สุกนี่ก็เขี่ยเลย เขี่ย เนี่ยค่ะก็จะเห็นเส้น ก็ต้องจับด้วย จับให้เขาเป็นเส้นเขาเรียกว่า เป็นระเบียบอ่ะ ทีนี้ส่วนนี้หน่องจะใช้ทำพวกขนมเปี๊ยะนะคะเป็นไส้ ขนมเปี๊ยะไส้ทะลักนะมันก็จะต้องมีฝอยทองมีอะไรด้วยหน่องก็ไม่จับเส้นอะไรมากนะก็จะจับประมาณว่า ให้เขาสะเด็ดน้ำตักขึ้นมา เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งหน่องจะจับให้ดูเวลาเราจับเส้นอันนี้โรยเยอะ <laughs> ถ้าเวลาเราจับเส้นก็จะโรยประมาณเป็นแพรประมาณสัก 20-30 รอบนะคะนี่นะคะสะเด็ดน้ำเดี๋ยวเราจะสะเด็ดน้ำ ตัวน้ำน้ำเชื่อมนะคะ ก็จะวางไว้เป็น กลุ่มๆของเขาอะนะคะเพราะว่า ฝอยทองที่หน่องใช้ทำไส้ขนมนะคะ เราไม่ได้ต้องการแพรสวยๆก็คือ ให้เขาได้เส้นโอเคอะเส้นเขาเป็นแบบว่าไข่ใหม่ นี่ก็ดูว่าโอเคนะเดี๋ยวน้องจะดูสภาพของเพราะว่าอันนี้เราใช้ไข่ไก่นะคะเป็นครั้งแรกที่เราทดสอบด้วยไข่ไก่นะ เศษตัวนี้นะคะเศษตัวนี้ที่เราจำเป็นจะต้อง ตักใส่กระชอนนะคะตักใส่เข้าไป สะเด็ดน้ำสักหน่อยหนึ่งก็คือแกว่งเขานะ ง่ายๆนะคะการโรยฝอยทองเดี๋ยวน้องจะโรยให้ดูอีก2รอบนะเอาเป็นแบบว่า เอามาจับแพรก่อนเดี๋ยวดูแพรสวยๆกันละกันแพรสวยๆน้องจะวนรอบสักประมาณ 25-30 รอบจะไม่แน่นแบบตะกี้นะคะเพราะว่าถ้าแน่นแน่น แน่นแน่นหม้อแล้วเนี่ยเราจับเส้นเขาไม่ได้แพรสวย มันจะเป็นก้อนๆนะคะ ที่ได้มาหน่องก็จับพยายามจับเขาก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเทสอีกรอบหนึ่งจะให้เพื่อนๆดู ก็เร่งไฟสูงเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้ก็คือน้ำตาลนะคะหน่องจะทยอยเติมน้ำตาลเล็กน้อยเพราะว่าเวลาเราเติมน้ำนะคะมันจืดน้ำเชื่อมมันจืดลงไปนะเพราะเวลาเราดับตัว ฟองอากาศเขานะคะมันมีน้ำเปล่าเจือจางเข้าไปเราจำเป็นต้องเติมน้ำตาล ทุกรอบที่เราดับด้วยน้ำดับฟองเดือดของน้ำเชื่อมด้วยน้ำเราก็จะเติมกลับไปด้วย น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้มันเป็นวิธีแบบบ้านๆมันไม่ได้แบบว่าสวยงามเท่ากับการโรยด้วยกรวยแต่เนื่องจากว่าหน่องทำจำนวนเยอะๆหน่อง <laughs> ใช้กรวยไม่ได้ละมันจะต้องใส่ถุงแบบนี้นะคะเพื่อเนี่ยน้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราดูก่อนน้ำตาลละลายหมดหรือยังน้ำเดือดฟองอย่างนี้ ฟองฟูอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะโรยสัก 20-30 รอบ อ่ะ20 รอบก็ได้เยอะแล้วเพราะมัน3รูเนาะ ทีนี้ หรี่ไฟนะคะ พอเขาท่วมอย่างเงี้ย สุกแน่นอนทุกเส้นสุกหน่องดับไฟ เอาน้ำนะคะ ดับฟองเขาทีนี้เราก็จะเห็นเส้นนะคะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นเส้นไหม เส้นฝอยทองเราก็สาวขึ้นมาเลย อันนี้จะทำให้ดูในลักษณะการจับ แพรสวยๆนะคะ แกว่งแบบนี้ค่ะแกว่งไปเดี๋ยวเขาเส้นเขาจะจับเส้นเขาจะเรียงตัวกันเอง อ่ะดู เป็นแพรสวยงามแบบนี้นะคะหน่องก็จะจับเขา ขึ้นไปสะเด็ดน้ำเชื่อม ง่ายไหมคะ ฝอยทองนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันยากเนาะในคลิปแรกๆหน่องมีวิธีการโรยฝอยทองไว้เหมือนกันนะคะคลิปนั้นอาจจะพูด <laughs> ล่าช้านิดนึง <laughs> ดีเลย์นิดนึงนะ <laughs> พอพักหลังๆหน่องทำวิดีโอส่วนใหญ่หน่องก็จะเร่ง speed จะพูดให้ไวเนาะอยากจะแบบเร่งเวลา ถ้าเพื่อนๆที่ใช้เตาที่เป็นแก๊สนะคะที่เป็นแก๊สเนี่ยให้ก็หรี่ไฟอ่ะก็ต้องอาศัยปรับมาคอยปรับอันนี้มันเป็นเตาไฟฟ้าไงก็แค่กดปุ่มง่ายๆนะคะก็ไม่ยุ่งยากอะไร ทีนี้จะบอกว่ามันจะโรยยังไงก็ได้ขอให้เส้นมันยาวมันออกมามันก็สาวขึ้นมาได้หมดเลยนะคะ คือเพื่อนๆที่เคยทำขนมไทยแบบ รูปแบบแบบ ที่เคยได้เรียนรู้มาก็คือต้องโรยวนรอบหม้อรอบภาชนะ รอบกระทะทองเหลืองหรืออะไรแบบเนี้ยไม่จำเป็นนะหน่องก็โรยเลยมันก็โรยได้แบบนี้นะคะจะโรยแบบนี้ก็ได้นะคะโรยไปมาแบบนี้ก็ได้ขอให้ว่าเส้นเขาสุกเนี่ยค่ะโรยยังไงก็ได้ วนๆก็ได้ ส่วนใหญ่หน่องก็จะเล็งตรงไหนน้ำเดือดหน่องก็จะไปจ่อเขาตรงนั้นนะคะที่น้ำเดือดเห็นไหมวนเล็กๆตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้น้ำเดือดหน่องก็วนจะวนเป็นเส้นยังไงก็ได้ คือได้หมดเลยเนี่ยค่ะ ทีนี้พอเดือดเดี๋ยวเขาฟู่กรบตัวเนื้อฝอยทองหมดแล้วหน่องดับไฟ มันสุกแน่นอนแบบนี้นะคะ หยอดน้ำนิดหน่อย เหมือนเดิม น้ำไม่พอหยอดอีกหน่อย <laughs> เพราะว่าเพิ่งดับไฟมันก็คือความแรงเขาก็ยังเหลืออยู่ นี้พอเราเห็นแล้วเห็นเส้นแล้วเส้น เดี๋ยวรอดูเส้นมันก็กระจายอยู่ในเนี้ยก็เป็นขยุ่มอยู่ในเนี้ยเราก็จับเอาก็คือไม้แหลมเนี่ยค่ะตักดูนะคะแล้วก็แกว่งเส้นไม่ให้พันกัน จริงๆหน่องมองว่าฝอยทองอ่ะ ขอให้ไข่สดไว้ก่อนเนี่ย มันได้แหละยังไงมันก็ทำได้ถ้าไข่มันไม่สดนะก็จะลำบากอย่างที่ประเทศไทยถ้าเพื่อนๆจะลองด้วยไข่ไก่ก็ต้องดูอ่ะเพราะว่า หน่องก็ไม่รู้อย่างที่นี่หน่องซื้อไข่ไก่อ่ะเขาก็จะบอกวันที่เขาแพ็กเกจจิ้งใช่ไหมก็จะมามีวันหมดอายุส่วนใหญ่ไข่ที่นี่เขาจะระบุไว้ที่1 เดือนถ้าเราซื้อใหม่ๆปั๊บเราก็มาเนี่ยอย่างวันเนี้ยที่เราทดสอบนะ ไข่ไก่ นะคะ โอเค เห็นแพรเขาไหมแพรเขาก็จะยาวแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ก็เหลือแต่ว่าจัดให้เขาเรียบร้อย นะคะ สะเด็ดน้ำเชื่อม นี่นะคะหน่องทำเสร็จแล้วนะคะฝอยทองจากไข่ไก่นะคะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะเดี๋ยวน้องขยับมา โรยกันจนเมื่อยแขนเมื่อยหลังปวดหลังเพราะว่ามันต้องยืนตลอดเนาะ ตัวที่หน่องจับเป็นแพรนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทสดู texture เขานะคะ ว่ามันคือ ประมาณไหนเดี๋ยวน่องอันนี้น่องจะผึ่งเอาไว้เดี๋ยวเราจะพรุ่งนี้เราถึงจะเก็บใส่กล่องใส่ภาชนะนะคะแล้วเราก็ เก็บไว้ทำไส้ขนม อันนี้หน่องจะใช้ทำไส้ขนมเปี๊ยะลูกใหญ่ ไส้เยอะนะคะ ที่เขามีฝอยทอง มีไส้เผือก ใส่ไข่เค็มหรือว่าไส้ถั่วทองอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้มาดูส่วนที่หน่องแยกไว้ที่เป็น ในกระชอนนะคะ เห็นน้ำเชื่อมไหมยังหยดอยู่เลย ติ๋งๆนะคะ น้ำเชื่อมยังหยด เดี๋ยวเราจะเช็คจากตรงนี้นะคะ ดูเนื้อนะคะ เนื้อฝอยทองนะ เดี๋ยวน้องจะชิม มันก็ไม่ได้เละนะ เส้นมันไม่ได้ถือว่าเละ มันเดี๋ยวเรา ต้องลองชิมดู มันจะต้องเนื้อมันจะต้องแบบว่า firm นะ ถ้าเป็นแบบไข่เป็ดที่เวลาเราผสมกับ ไข่ไก่นะเวลาเราทำอ่ะมันจะใส่อย่างละครึ่งใช่ไหม นี้ รุ่นนี้มันเป็นไข่ไก่ล้วนๆนะคะ เดี๋ยวน้องลองชิมดูนะ เนื้อฝอยทองสัมผัสที่ได้มันจะต้องแบบกรุบๆเนื้อมันจะต้องแบบว่า firm อะนะคะ อันเนี้ยใช้ได้เข้าขั้น เนื้อ firm ตัวนี้ พวกเนี้ยที่เวลาเราลงแบบนี้นะคะ ที่เป็นเศษๆเนี่ยเห็นไหมคะ แบบเนี้ยเราเก็บมาทำ เวลาเราจะทำขนมเบื้องเราต้องยีเส้นฝอยทองนะคะ หน่องก็มักจะเก็บส่วนเนี้ยที่ไม่สวยเนี่ยมาทำขนมเบื้องนะคะ เวลาอันที่สวยๆนะคะ อันที่สวยๆนะ เราก็ จับแพรแบบนี้ อย่างเวลาถ้าเราจะเอาไปจัดขายที่เป็นแพรๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะ แพรมันต้องขึ้นเป็นเส้น เป็น เขาเรียกว่าอะไรให้สะเด็ดน้ำเชื่อมนะ ฝอยทองถ้ามันชุ่มน้ำเชื่อมเนี่ยมันไม่ได้นะคะ ชั่งน้ำหนักประมาณ2ขีด 2ขีดหน่อยๆก็ราคา10เหรียญก็เหมือนประมาณว่า ขีดละ5เหรียญนะคะ พูดถึงแล้วมันหน่องว่ามันคุ้มอะก็ ถือว่าผ่านนะหน่องว่ามันผ่านใช้ได้อยู่นะ ฝอยทองไข่ไก่นะคะ เดี๋ยว หน่องจะต้องเอาไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปสะเด็ดน้ำเชื่อมคลุมด้วยพลาสติกแรปเอาไว้แล้วก็รอวันพรุ่งนี้แล้วเราก็มาเช็คน้ำหนักว่ามันจะได้สักเท่าไหร่เนาะ โอเควันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้เพื่อนๆ ได้ทราบนะคะเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็ ทำได้นะคะ ไข่ไก่นำมาทำฝอยทองได้หน่องคิดว่าน่าจะทำขนมอื่นๆได้เช่นกันนะคะโอ้วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ